ครับวันนี้ก็จะพามาชม เทคนิคการลงเงานะฮะอีกแล้วเช่นเคยนะฮะ ช่วงนี้ลงเงาบ่อยก็จะลงแต่คลิปลงเงาให้นะครับ อันนี้ก็จะกันขอบไปก่อน ผ่านดอกไม้ไปเลย เพื่อที่การลงเงาของเราจะได้ต้องลงทับดอกไม้ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นความชอบนะฮะ ตรงนี้ก็จะกันขอบก่อน ตอนกันขอบเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปดึงหนังนะครับผมเราไม่รู้ว่าถ้าเราดึงแล้วหนังมันจะยืดไปในแนวทางไหน ส่วนตัวผมก็จะไม่ได้ดึง นิ่งๆนิ่งๆก็จะกันไว้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ไล่ลงเงาจากเฉดที่บางที่สุดนะครับ เทคนิคที่ผมใช้ก็จะเป็น ไล่จากบางไปหาเข้มนะฮะ เป็นบางงานนะฮะไม่ใช่ทุกงาน อันนี้เป็นรอยแตกนะฮะ ปล่อยเข็มก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย ประมาณ 1.5 มิล ลงยังไงให้เนียนลงยังไงให้ติดดีก็ดูตามคลิปนี้เลยครับ ขอบตรงนี้ผมจะชอบกันให้มันคมๆนะฮะมันจะได้ดูแบบ งานเราจะได้ดูเรียบร้อยอ่ะ ผมจะไม่ปล่อยให้มันฟุ้งนะ ใช้ไฟเบานะครับผม จะมีคนถามนะครับผมใช้ไฟเท่าไหร่อะไรยังไงก็คือแบบ ผมจะบอกงี้นะครับว่าหม้อแปลงของแต่ละคนเนี่ยมันใช้ไฟไม่เท่ากันนะ ใช้ไฟไม่เท่ากัน แล้วพอตอนเราลงเนี่ย จะถามว่า ใช้ไฟเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยถามได้ครับผมก็จะตอบใน ไฟที่ผมใช้ตอนนี้ก็จะเป็น 3.5 นะฮะ แล้วก็เป็นบางเครื่องนะครับผมแล้วก็เป็นบางเข็มนะ ถ้าแบบเราสังเกตดีๆเราจะรู้เองว่ามัน จะเป็นเข็มบางยี่ห้อ อันนี้เราก็จะสักประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็สักเฉดเข้มเลยครับ เข็มที่ใช้ก็จะเป็น 27 RM นะครับผม ของ WJX นะครับ เฉดเข้มเราก็จะไล่มาเกือบถึงครึ่งนะครับผม ก็ครึ่งนั่นแหละ ถึงครึ่งนึง ผมจะใช้หมึก 3 ฝานะครับ ในการทำงาน ตรงขอบนี่เราก็ตะแคงเข็มหันหน้าเข้าหาขอบนะครับ เราจะได้มองขอบชัดนะครับ สักง่ายครับ จุดนี้สักติดง่ายก็พยายามอย่าย้ำเยอะนะครับผม ตรงใต้จักรแลเนี่ย สักติดง่าย ถ้าย้ำเยอะมันก็อาจจะทำให้เกิดแผลนะครับ ลูกค้าก็อาจจะเป็นแผลได้นะฮะ ไม่ต้องไปกดเข็มนะครับ เราปล่อยแค่น้ำหนักเครื่องมัน เราแค่พยุงแบบดันหน้า ดันซ้าย ดันขวา บน เราแค่พยุง ไม่ต้องไปแบบไปกดให้มันแบบลง งานเรามันจะได้เนียนๆนะฮะ ผมจะใช้เป็นการ ปัดขึ้นปัดลงนะครับผมมากกว่าการวน ใช้เป็นการปัดขึ้นปัดลงมากกว่าการวน ว่าการวนมัน อาจจะทำให้ผิวไหม้ได้นะครับผมถ้าไม่ชำนาญ ตรงช่องแคบๆนี้เราก็ตะแคงเข็มเข้านะครับ จากนั้นก็ใช้ฝาที่2ได้เลยครับ ฝาที่2เนี่ยเราก็ตบเข้าหา เฉดบางสุดเลยนะ ตบเข้าหาอย่างนี้เลย มันจะทำให้งานเราดูละมุนไม่เป็นขั้นบันไดนะครับ สังเกตดูผมจะไม่ได้วนนะครับผม เนื่องจากการทำมือไวๆมันจะทำให้เหมือน คนดูเนี่ยจะ ดูเหมือนแบบเราวน แต่ความจริงแล้วไม่ได้วนนะครับผมก็คือแบบ เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะครับ ไม่ต้องไปยำเยอะครับ ก็เก็บเก็บเกลี่ยตรงไหนที่ ไม่เนียนเราก็เก็บเก็บเกลี่ยไปนะครับ จากนั้นไอ้ฝาที่สองเนี่ยเราจุ่มเฉดสุดท้ายเลยไม่ต้องล้างเข็มนะ จุ่มเราไปควงตรงเฉดสุดท้ายแล้วเราก็มาเก็บ ระหว่าง ตรงที่เราดันไปเก็บให้มันเนียนให้มันกลมกลืน อันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะได้เนียนๆนวลๆอย่างนี้เลยนะครับผม โอเคฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะครับ